เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับก็ได้มีเด็กๆน้องๆนะครับทั้งหมดสี่คนแล้วก็คนที่ผมอยากจะให้แบบเป็นคนปั่นไฟเรานะครับก็คือเจ้าบับเบิลนี้แหละนะทุกคนในเบื้องต้นนะครับใน part ที่แล้วเนี่ยเราปริ้นตัวบับเบิลออกมาใช่ไหมแต่ว่าคนที่ปริ้นที่หลังสามคนแรกเนี่ยมันจะมีแต้ม skill ไว้ทุกคนก็คือเลเวลบับเบิลเนี่ยนำคนอื่นไปแล้วนะครับแต่ว่าเราจะไปทำการเลี้ยงสัตว์นะทุกคนเห็นไหมว่าเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันต้องใช้สองแต้มนะครับเพราะฉะนั้นการปั่นไฟกับการวิจัยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างไวนะครับเออค่อนข้างไวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำห้องปั่นไฟให้เจ้าบับเบิลกันอ่าเอาอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนด้านซ้ายมือนะใกล้เตาผิงหน่อยเออเดี๋ยวเราแบบเอานี่เลยที่ปั่นไฟเข้าไปใกล้ๆนะทุกคนนี่ตรงนี้ <laughs> เวลาแบบเวลาหนาวๆจะได้เดินออกมาเลยไงเห็นไหมเออแล้วก็ไอ้พวกต้นพวกนี้นะครับผมคิดว่าเนี่ยพวกต้นอะโลเวล่าเนี่ยเราไม่ควรขุดมันทิ้งไว้ทุกคนเพราะว่าเออผมลองดูแล้วนะผมไม่รู้จะหาอากาศในดาวดวงนี้จากไหนดีนะนอกจากไอ้ต้นต้นพวกเนี้ยมันจะได้ออกซิไลซ์มานะครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นออกซิเจนฟรีให้กับเราเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีพื้นที่เป็นออกซิไลซ์เนี่ยเห็นไหมถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันระเหิดหมดพื้นมันจะพังไปทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมเอาแบตเตอรี่ใหม่มาด้วยดีกว่าตรงนี้สักก้อนนึงเชื่อผมไหมน้ำแข็งละลายแน่นอนอะตรงเนี้ยเออเรายังไม่มีห้องนอนเลยอะเดี๋ยวทำห้องนี้เสร็จก่อนแล้วกันเนาะผมอยากรีบ up skill อะแล้วก็เดี๋ยวค่อยค่อยไปทำห้องนอนได้ไหมห้องนอนก็อาจจะให้อยู่ตรงนี้นะครับมีเตียงนะครับเป็นเตียงสำหรับ DLC ด้วยนี่ไงเดี๋ยวผมลองทำดูก่อนหุยเตียงน่ารักอะผมว่าน่ารักแน่เลยนี่ทำเป็นน้ำแข็งหิมะนะครับมีทั้งหมดสี่คนใช่ไหมเออขอลองดูหน่อยเฮ้ยวางได้ห้าเตียงนะวางได้ห้าเตียงทุกคนแล้วก็ปิดไปเลยเชื่อผมไหมว่าหายใจไม่ออกแบบเนี้ยผมว่าหายใจไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวเราขุดตรงนี้ออกนะครับแล้วเอาประตูกั้นเออสวยๆนะฮะตอนนี้ก็แบบอยู่ห้องแบบอุโมงค์ไปก่อนนะเล็กๆแคบๆนะครับแบบสองชั้นนะทุกคนอันเนี้ยมันจะได้แบบว่ารวดเร็วไง <laughs> เอาเบื้องต้นเนี่ยครับทำไปก่อนนะแบบนี้แล้วก็ผมอยากจะให้น้องๆเขาแบบโฟกัสที่ทางด้านซ้ายนี้ก่อนนะคือคือไม่อยากให้ไปทำห้องนอนอ่ะผมอยากให้ไปเล่นทางเนี้ยคือตอนนี้เดี๋ยวผมจะวิจัยตัวเนี้ยทุกคนแต่ว่ามันใช้ที่วิจัยสีม่วงด้วยเห็นปะเพราะฉะนั้นเราต้องมาวิจัยนี้ก่อนครับนี่เดี๋ยวเราต้องเอาเครื่องนี้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์พลังน้ำนั่นเองก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดห้องวิจัยนะครับทุกคนวิราวตากผ้าทำอะไรกับมันได้บ้างเนี่ยสั่งรื้อถอนได้นะน่าจะเอาตัวใหม่มาแขวนได้นะส่วนห้องนี้เนี่ยผมจะให้บับเบิลนะครับเป็นคนเข้าไปได้คนเดียวนั่นแหละคือคือให้บับเบิลเป็นคนเข้าไปปั่นอันนี้เลยปั่นแบบตึงๆเลยครับแบบไฟลดไปนิดนึงก็วิ่งเข้าไปปั่นนะฮะบับเบิลนั่นแหละทีเนี้ยแรงงานทาสเราบับเบิลเฮ้ยตรงนี้อืมต่อแบตเตอรี่ก้อนใหญ่แล้วผมจะได้ลบก้อนเล็กทิ้งเร็วเร็วเร็วเออก้อนนี้ลบเลยครับทุกคนไม่ใช่ละสวยสวยสวย <laughs> แรงงานทาส มาแล้วครับ เดี๋ยวผมตั้งค่าบับเบิ้ลก่อนนะ คือบับเบิ้ลในตอนนี้นะครับ ผมจะให้ทำงานช่างนะฮะ แล้วลองลงมาเป็นงานวิจัยทุกคน เออเพาะปลูกช่างมาก่อนแล้วกันนะบับเบิ้ล เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปทำก็คือเดี๋ยวเราปั่นตรงนี้ถ้าเกิดว่าไฟมันเต็มก็วิ่งมา <laughs> ช่วยวิจัยนะครับนิดๆหน่อยๆคือการวิจัยเนี่ยผมว่าถ้าบับเบิ้ลทำอ่ะถึงแม้ว่าจะทำช้านะแต่ก็น่าจะได้ อี เอ็กซ์ พี มา up level เร็วนะฮะทุกคน เอา โลวันไม่มีอะไรทำโม โลวันทำอะไรอ่ะนักขุดใช่ไหมอ่าได้เลยนักขุด นักขุดไอ เอออันนี้เดี๋ยวผม setting ให้มันแบบว่า ความสำคัญน้อยๆเนาะโลวันมันจะได้ไม่ค่อยมาทำนะครับทุกคนเออขุดตรงนี้ไป เตียงข้างบนเดี๋ยวเจ้าแม็กก็สร้างเสร็จแล้ว คือต้นนี้นะครับทำไมมันไม่โตอ่ะทุกคน ที่ผมบอกว่าไม่ควรขุดอ่ะ หรือว่าอ๋อ มันต้องมีแบบคาร์บอนไดออกไซด์อยู่รอบๆเลยเว้ย ไม่งั้นมันไม่โตนะนี่เห็นไหมถ้ามันอยู่แต่ออกซิเจนนะครับทุกคนมันจะไม่โตนะ เออไอ้ต้นนี้มันโตแล้วนะ ไหนๆดูหน่อยดิข้างล่าง ข้างล่างนี้โตนะทุกคนอันนี้ไม่โตแล้ว อืม แสดงว่ามีแค่ข้างล่างเนี่ยที่มันโตได้นะข้างบนไม่โตแล้วงั้นผมขุดตรงนี้ออกเลย <laughs> ไหนขอดูไม้หน่อยเดี๋ยวผมไปเช็คไม้ดูนะ ไม้ ลดไปเหลือจะครึ่งนึงแล้วว่าเห็นปะ เนี่ย เหลือน้อยมากเลยนะครับตอนนี้ เออมาช่วยกันวิจัยหน่อยแบบนี้ เดี๋ยวนะ ผมก็ต้องเตรียมพื้นที่ในการสร้างไอ้นี่ดิ คอมพิวเตอร์พลังน้ำอ่ะ ผมจำได้ว่ามันไซส์สามช่องนะครับทุกคน งั้นเราน่าจะต้องปิดประตูตรงนี้ เออเดี๋ยวแบบ วางตรงนี้เลยเอ้ยผมนึกขึ้นได้นะห้องนี้มันยังไม่เป็นห้องวิจัยใช่ปะวางไว้ตรงนี้ก็น่าจะได้นะทุกคน หลอดไฟเนี่ยเพราะว่ามันก็มีแสงจากเตาผิงอยู่ด้วยนะครับน้องๆเนี่ย ถ้ามีแสงไฟนะทุกคนน้องจะทำงานไวขึ้นนะ นี่ไงเครื่องซูเปอร์คอมพิวเตอร์พลังงานน้ำแต่ผมทำเป็นพื้นไม้นะ ทำให้หมดเลยพื้นไม้ตรงนี้ เปลืองจัดเลยพื้นไม้ <laughs> หลอดไฟก็น่าจะส่องสว่างถึงนะทุกคนเห็นไหมตรงนี้ เออ แต่รอสร้างเครื่องคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับแล้วก็ห้องนอน เรียบร้อยเออคืนนี้ก็ นอนเตียงใหม่เลยครับน้องๆเนี่ยปวดหลังกันหมดนะทุกคน อุ้ยมีไฟคริสต์มาสด้วยอ่ะดูดิ น้องๆอารมณ์ดีกันเลยวะเนี่ยดูดิร้องเพลงกันใหญ่เลยเห็นไหมเออ แล้วก็มันมีแจ้งเตือนนะครับคนที่จะแบบว่าสามารถวิจัยคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ได้นะฮะเดี๋ยวผมต้องไป up skill ด้วย skill skill มันต้อง up อันนี้ครับทุกคนการวิจัยขั้นสูงเนี่ยซึ่งเฟย่าเนี่ยเขาเป็นนักวิจัยใช่ปะแต่ว่า skill ยังไม่ถึงเลยทุกคนเห็นปะโอ้โหมีความสุขมีความสุข มีความสุขไปทำงานเลยเดี๋ยวนี้ไปทำงานเลย ไปเลยไปวิจัยเดี๋ยวนี้ <laughs> มีความสุขจัดๆ เออ ไอแบตเตอรี่เป็นก้อนใหญ่นะครับทุกคน แล้วก็ห้องนี้ก็ยังบอกว่าไม่เป็นห้องวิจัยว่ะ เขาบอกว่าห้องมันต้องขนาด สามสิบสอง อ่ะ อ๋อ งั้น งั้นได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะทำยังไงดีวะเนี่ย เออ ผมจะขึ้นไปตรงนั้นนะ นี่เดี๋ยวสร้างข้างบนนี้ก่อนนะครับ นี่เลย สร้างด่วน สร้างด่วน เอ้า ผิดจุดว่ะทุกคน นี่สร้างตรงนี้ เออ แล้วก็สร้างตรงนี้ ห้องมันน่าจะใหญ่ขึ้นแล้วนะ อ้าว จริงๆแล้วผมไปทุบพื้นตรงนี้ออกก็ได้นะวะ <laughs> ให้ใส่ห้องมันใหญ่ขึ้นเนี่ย เนี่ยแค่เนี้ย นี่ไงเป็นห้องวิจัยแล้ว เออ แต่ว่าไฟหายเว้ย <laughs> อ่า อ่า เดี๋ยวติดหลอดไฟไว้นะครับ ทำพื้นไว้ เออ ไฟมันไม่ติดไง มันไม่มีที่แปะข้างบนน่ะทุกคน เห็นปะ มันลอยอยู่ อ่า ทีนี้กลับมาเป็นห้องวิจัยแล้วครับ อืม มีไฟด้วย สวย แล้วก็ทุกคน สองคนนี้เขาว่างงานแล้วอะ สองคนนี้หัวหยิกเนี่ย เดี๋ยวผมให้พวกเขาเนี่ยทำการขุดแล้วกันนะ ขุดเท่าที่จะขุดได้นะทุกคน นี่เลยแบบว่าว่างๆก็ไปขุดนะฮะ ทำให้แบบว่าพื้นที่มันใหญ่ขึ้นนะครับทุกคน โอ้ย เดี๋ยวพื้นพัง ก็ถ้าเกิดว่าชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe หน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ในตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำเนื้อหาอะไรออกมาให้รับชมกันนะฮะ เจอกัน บ๊ายบาย